เอาละถึงเวลาแล้วสินะที่ผมจะต้องมาแก้แค้นนะ จากครั้งที่แล้วนั้นผมได้พ่ายแพ้ให้กับเจ้าฟิกเกอร์ ครั้งนี้ผมก็เลยจะมาแก้แค้น ผมจะเล่นให้ถึง ด่าน100ให้ดู เอาละทั้งสองคนนี้น่าจะพาผมไปถึงด่าน100ได้ หรือเปล่าไม่รู้ แต่น่าจะมีคนที่ดูเซียนมากนั่นก็คือคนที่กำลังเปิดประตูอยู่ เขาดูเซียนมากดูแบบเล่นจบมาแล้วหลายรอบเขาดูเก่งมากเลยครับ สาเหตุที่คลิปถึงช้า ก็มีงานนิดหน่อยโอ้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วเพื่อนโทษทีนะที่แย่งตู้นะ ชู ตายหมดไหมวะอ้าว เฉียบหายละเหลือใครอ้าว เหลือฉันคนเดียวจาก3เหลือ1โอ้โหอุ้ย The Eye อุ้ยทำไมเจอ The Eye วะเนี่ยปกติแต่อุ้ยทำไมกูเจอมึงบ่อยจังวะ The Eye ทำไมฉันเจอยูบ่อยจัง2รอบก็ถือว่าเยอะแล้วนะอึ๊บสวัสดีพี่ จุ๊บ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  ไม่มีสินะจุ๊บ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  ชีวิตเราก็ต้องระแวงเป็นเรื่องปกตินะครับ จุ๊บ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  โอเคเหมือนว่าจะไม่มี อุ้ยเจอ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  อย่าเซ็กหยอกฉันสิ ฉันไม่ชอบให้คุณทำแบบนี้ปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราก็ต้องแบบระแวงไว้ก่อน ระแวงไว้ก่อนเป็นเรื่องที่ดี ชึบห้องที่19ฟ้าวไฟทีดีแบบ ชึบ แอบตู้ เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเราจะไม่รีบเกินไป ถ้ารีบเกินไป ทำไมกูเจอมึงบ่อยจังเดอะอาย ถ้าเรารีบเกินไปเนี่ยเราจะเกิดอาการที่เรียกว่า ลนนะครับลนแล้วเราก็จะแบบ ประมาณนี้ คือทำอะหยังบ่ถือ เอ้า กุญแจอยู่ไหนเหรอ อ๋ออยู่นี่ ชึบ แล้วก็เปิดไปอ่ะ อุ๊ยห้อง puzzle puzzle พัดเชี่ยอะไรสักอย่างอ้าว ทำไมฉันถึงไม่เก็บมาล่ะ ชึบมา อุ๊ยเจอ The Eye อีกละอะไรวะเนี่ยกูเจอมึงกี่รอบแล้ว4รอบแล้วนะ ฉันเจอยู4รอบแล้วนะทำไมฉันถึงเจอยูบ่อยจังเลย แม่ง spawn บ่อยชิบหาย ชึบ trick ในการหากุญแจโดยการฟังเสียงนี่เป็น trick ที่ดี เฮ้ย เจอแล้ว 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 ปึ๊บ นั่นไง เจอแล้ว ไป let's go รู้สึกอยากเจอซีกมากเลย อยากเจอมันมากเลย ไม่ได้เจอนาน อุ้ย เจอดวงตาละ รู้สึกอยากเจอซีกมาก อยากเจอ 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 มาที่ อุ้ย เจอซีกแล้ว ว้าว เราจะต้องได้วิ่งหนีซีกกันอีกแล้วนะครับ ผมบอกไว้เลยครั้งนี้ผมฝึกมาดี ผมผ่านด่าน 50 แน่นอน 100% หรือเปล่าวะ มาซีเกอร์ ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องวิ่งหนีนาย ชึบ ห้องอยู่ตรงกลาง ปึ๊บ มา เสียงไล่ดากมาละ ปึ๊บ ง่ายๆนะ สำหรับผมนะ มันง่ายมากเลย แต่อาจจะไม่ง่ายสำหรับใครบางคนนะ ที่ยังเล่นด่านนี้ไม่ผ่าน ชึบไป ด่านหาสวิตช์แล้ว เอ้ย เจอละ ห้องที่ 48 49 แล้วก็เจอ มันชื่อเชี่ยอะไรวะ สี มันไม่ มันชื่ออะไรวะ ฟิกเกอร์ หรือเปล่าวะ ผมว่าผมจะต้องได้เรียกมันว่าไซเลนเฮดเหมือนเดิมแล้วล่ะ โอ้ พี่ไซเลนเฮด มา หาสมุด ด้วยพลังแห่งการขั้นเทพ ชึบ มีไหม มาตรงนี้ไหม อุ้ย มาตรงนี้ด้วยว่ะ แอบตู้ มา ฟึบ ฟึบ ชึบ ปึ๊บ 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 นี่ง่ายอยู่นะ แต่ห้ามพลาดแค่นั้นแหละ มันง่ายแต่ห้ามพลาด ชึบ ปึ๊บ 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 มา ไปได้เลย ไป ออกไป ออกไปจากตู้นี้ซะ นี่ไหม มา โอเค จะได้เล่นมินิเกมอีกแล้ว มา ชึบ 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 อุ๊ย เจอห้องซีกแล้ว แล้วเพื่อนแล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะ เอ้า อีกคนหนึ่งหายตัว ไหน เราจะ สิ่งที่ผมยังไม่รู้นะ เฮ้ย เอ้า เชี่ยเข้าตู้แล้วก็เห็นได้เหมือนกันเหรอวะเนี่ย มาครับ ผมนั้นอยู่ในตู้ อุ้ย อุ้ย ชึบ ถ้าด่านซีกนี่ก็ผ่านไปง่ายๆหรอก ไม่ยาก ง่ายง่าย ชึบ ไปแล้ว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  เอาล่ะผมจะไม่รีบแล้วกันไม่รีบเหมือนครั้งก่อนที่แบบครั้งก่อนน่าจะรีบกดไปหน่อยก็เลยตาย เราจะไม่รอเพื่อนนะเพราะ ไม่ผ่านหรือผ่านก็ช่างมัน ดูเหมือนว่าเขาจะปรับใหม่ให้ ไอ้ Siren Head ตัวเชี่ยนี่มันจะเดินมาฝั่งทางขวาปกติมันจะไม่เดินมามันจะหรือถ้ามันเดินมามันจะเดิน มาค่อนข้างที่ยากกว่าจะเดินมาทางนี้ก็ยากถ้าน่าจะปรับผู้พัฒนา ชึบ ชึบเก็บ ทางนี้เป็นทางที่ปลอดภัยจะกลายเป็นทางที่ปลอดภัยไปแล้ว อุ้ย ชึบ ชึบ ได้ยินเสียงฝีเท้าอันใหญ่ๆของเขา อุ๊ยหนังสืออยู่นั่น อยากให้มันขึ้นตรงนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นไปด้วยว่ะ ชึบปุ๊บ เราจะไปหาตรงนี้ให้หมดก่อนนะเพราะ คิดว่าน่าจะยังไม่หมด ชึบ หนังสืออยู่ฝั่งนี้ ชึบ อุ้ย เออพี่มาฝั่งนี้ก็ดีแล้วพี่ ชึบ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 อะชึบปึ๊บปึ๊บ อุ้ยเหมือนพี่เขาจะขึ้นมาว่ะ อยู่ใกล้ๆตู้ไว้ก่อนแล้วกัน มา อันนี้อะไร ไม่มีเชือกที่จำเป็นเลย มีสามเหลี่ยมแต่ในนี้ไม่มีสามเหลี่ยม หมายความว่าจะไงพี่รีบลงไปได้แล้วพี่ โอเคพี่นั่นแหละดีมากพี่ เพราะที่นี่ไม่มีใครอยู่ อุ๊ยมันได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง อ๋อมันก็มาจากฝั่งนี้นี่แหละ ชึบ ไม่มีเสียงอะไรไหมวะ ไม่มีวะ อ้าวแล้วตัว X หายไปไหนอ่ะ อ้าว7 2 2 7 2 2 0 0อ่ะ เฮ้ยใช่จริงด้วยใช่2ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว นี่คือการเดาระดับ เทพนะครับ อุ้ยได้วิตามินมาด้วยว่ะ วิตามินมา2อัน ชีฟแล้วก็ไปเปิดกุญแจ ฮึบฮึบดูก่อน ดูก่อน อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ ทำไมมันแหลกแหลกแหลกวะ ทำไมแหลกแหลกวะ หน่วงหน่วงด้วย ชืบปะเข้าตู้ ผ่านไปละ มันหน่วงหน่วงแหลกแหลกหน่วงหน่วงอ่ะ หรือว่าอันนี้วะ ปรับลงสักหน่อยแล้วกัน เหลือ2มา หวังว่าคงจะไม่หน่วงแล้วกัน อุ๊ย เจอยาวิตามินอีกละ ทำไมเขาให้บ่อยจังวะ ชึบ ถ้างั้น รีบหน่อยแล้วกัน ชึบ อุ๊ย ทำไมเจอด่านพวกนี้บ่อยจังวะ ด่านที่ต้องหนีพวกลับเนี่ย ฉันไม่อยากหนีแล้ว ชึบ กินแล้ววิ่งไปเลย ชึบชึบ เน้นรีบอะครับ ผมรีบแล้วทีนี้ รีบแล้ว ชึบ ห้องที่72ชึบ กูเจอห้องหาของ ซวยจุงเบย ทำไมฉันต้องมาเจอห้องแบบนี้ด้วย ฮึบ อยู่ไหนล่ะทีนี้นี่ อุ๊ย มีอันนี้ด้วยว่ะ โอเค มันบอกพิกัดเราแล้ว ฟึบฟึบ มีตัวเชี่ยนั้นปะ มันบอกแล้วว่า กุญแจอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ แล้วก็ไปเลย โอ้ อุตส่าห์หวังว่าจะไม่เจอห้องมืด แต่ก็ยังเจอ นะ ชึบ ว่าไงเพื่อน โอ้ เราเจอห้องซีกแล้ว ถึงเวลาวิ่งหนีซีกแบบมันๆ ชืบทำไมกล้องเอียงล่ะครับทำไมกล้องเอียง ชืบไปละ ไปแบบชิวๆ ชืบผ่าน กินยากินวิตามิน ฟูฟูฟิบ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 ฟิว มาถึงสักที ฉันเหนื่อยมากรู้ไหม94โอ้เจอแอมบูส มาเข้าตู้ เข้าตู้ อุ้ย ผ่านแอมบูสแล้ว โอ้เหนื่อยซะเหลือเกิน96 97 98 99อยู่ไหนวะ เจอตัวเชี่ยอะไรอีกเนี่ย99ทำไมเป็นด่านแบบนี้วะ ด่านที่100อุ้ยไม่เคยเห็นเลยวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ Siren Head อยู่มาทำอะไรที่นี่ อุ้ย คุณผู้ชมเคยเห็นพลังเหลี่ยมไหมครับเราจะเดินมาแบบนี้นะครับพี่นี่คือพลังแห่งความเหลี่ยม ชึบ เราก็จะไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวมันมา เพราะผมได้ไปดูแล้ว ว่าทำยังไง มันจะอยู่แต่ห้องนั้นน่ะ ฮึบเปิดประตูดิ ชึบ มา puzzle 5 3 1 10แล้วก็อะไรอีกวะ ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม ผ่านโอ้ยไม่ผ่าน1 5 10 10แล้วก็อะไรวะ3มา เอ้า อะไรอย่างวะ10 3 5 1ก็หมดแล้วนะ ผ่าน step 1ไปละมา6 7 10 8 1 2ชึบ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 7ว่ะ7 10 8 4 2 1 6 โอ้ จะผ่านแล้ว 2 9 3 7 8 ผ่านไหมผ่านไหม 9 8 7 3 3 2 1 ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม ผ่านเยสเค ผ่านแล้ว นี่มันก็จะมีเวลาจำกัดให้เรา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชุบชุบชุบ รีบอย่าเพิ่งลงนะครับมาช้าแป๊บเดียวเอง โอ้ ในที่สุด กูก็ผ่าน เกมเชียนี่ยากชิบหาย เอาล่ะครั้งต่อไป ผมจะมา speedrun กัน ถ้ามีโอกาสได้เล่นอีกนะ เราจะมา speedrun กัน เราจะมาดู cutscene กันนะครับ แล้วก็ไอ้ซีเกอร์ใช่ไหมไม่ใช่มันไม่ได้ชื่อซีเกอร์มันชื่อเชียอะไรวะเออช่างแม่ง Siren Head เออ Siren Head ลงมาละ ว้าว ว้าวตกลงไปตายแล้ว เย็ดแล้วเราจะรอดหรือเปล่านูบจะรอดหรือไม่นูบจะรอดหรือไม่ รอด ดอ เอาล่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ชอบมากๆก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็กดไลค์ด้วยนะเพราะว่าคลิปนี้ทำนานจริง บาย